วงการ AI สร้างสไลด์มีสะเทือน เมื่อ Canva สามารถสร้างสไลด์ได้แล้วนะ ด้วย magicdesign ถ้าจำกันได้นะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ผมได้ลงคลิปการใช้ gammaapp ไปนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ได้รับการตอบรับที่ดีมาก ๆ นะครับ ในการใช้ AI สร้างสไลด์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เจ้าใหญ่อย่าง Canva เขาอยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับ ก็เลยออกเครื่องมือที่ชื่อว่า magicdesign ออกมาครับ อารมณ์แบบเดียวกับ gammaapp เลยก็คือใช้ AI ในการสร้างสไลด์นั่นเอง แต่จะเก่งเด็ดดวงขนาดไหน เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ครับหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาสู่หน้า canva ดอท คอม มาแล้วนะครับ อยากจะบอกว่า Magic Design เนี่ย เครื่องมือตัวนี้อาจจะยังเป็น beta อยู่นะ ยังอาจจะยังไม่แสดงผลในหน้าการใช้งานของภาษาไทยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนภาษาไทยก่อนครับ ก็ไปที่ตัวบัญชีของเรานะครับ เราไปที่การตั้งค่าบัญชี พอไปที่หน้าการตั้งค่าบัญชีแล้วนะครับ ตรงภาษาครับ ตรงในส่วนของภาษานะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าหลักของเรา แล้วก็ไปที่การสร้างสไลด์ดีไซน์ของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมขอสร้างเป็น Presentation แบบ สิบหก ต่อ เก้า ธรรมดาเนี่ยแหละ หน้าเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เครื่องมือตอนนี้เราจะมีเครื่องมือพิเศษด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะเรียกว่า Canva Assistant นะครับ หรือถ้าอยากจะกดคีย์ลัดก็คือ Ctrl E ได้เลยนะ พอกดแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเครื่องมือโผล่ขึ้นมาที่น่าสนใจ สอง อันนะครับ อันแรกนี่คือ Magic Design พระเอกในวันนี้ของเรา อีกอันก็คือ Magic Write นะครับ อันเนี้ยต้องเป็น VIP ถึงจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ให้ดูทั้งสองอันเลยนะครับอ่ะ Magic Design คืออะไร Magic Design ก็คือการใช้ AI ในการสร้างสไลด์แบบเดียวกับ gammaapp นั่นเองนะครับอ่ะทดลองใช้ได้เลยนะครับ เลือกไปใช้ฟรีนะครับ แต่ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเอง ตรงนี้ครับก็กำหนด prompt ได้เหมือนกันนะครับกำหนด prompt นะครับทำสไลด์แหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพประเทศไทยอ่ะผมเพิ่มนิดนึงคำว่าภาษาไทยด้วยนะครับจำนวน สิบ สไลด์นะครับ ระบบจะทำการสร้างสไลด์ของเราขึ้นมาครับ อันนี้ผมไม่ได้จับอะไรนะอ่ะมือผมเลือกนี้ด้วย ว้าวเป็นไงครับ สร้างสไลด์ภาษาไทยให้เราอย่างสวยงามเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราโอเคแล้ว เราก็กด create my presentation ได้เลยนะครับ ว้าว เสร็จสวยงามนะครับ ก็ถ้ามีอะไรเราก็สามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมต่างๆได้นะครับ ลองใช้อีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือ Magic Write นะครับ Magic Write เนี่ยก็คือการพิมพ์คำอธิบายต่างๆนะครับ อย่างกับเนี้ยผมจะใช้ Magic Write นะครับ ในการพิมพ์ข้อความบางอย่างคำอธิบายบางอย่างนะครับ เช่นอาหารแนะนำในกรุงเทพ ผมก็แค่กด generate ได้เลย ระบบก็จะทำการสร้าง เอ ไอ ข้อความคำอธิบายต่างๆมาให้เลยนะครับ เป็นไง เจ๋งแล้วเลยไหมล่ะนะครับ อาหารแนะนำในกรุงเทพก็คือ ร้านข้าวมันไก่ลุงแซบนะครับ มีจริงเปล่าไม่รู้ร้านเจเล็ก กระทะโต๊ะยางสไลด์แล้วก็เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะครับ
โอเคกับนะครับ
ก็คือกดแชร์แล้วเลือกดาวน์โหลดสไลด์ของเราไปได้เลย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้สไลด์ที่เราไม่ได้ทำเอง เอ ไอ ของ Canva Magic Design สร้างให้เราแล้วนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ